มองไปทางซ้ายละ
พบกับบริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนคำใบ้ชวนปวดใจ
ดีมากเด่งจัดร้านได้ดีมากครับผมสีสันสดใสสมกับเป็นสตาร์เวลสินค้าหรูคู่ครัวคู่คุณ
เยี่ยม
มันต้องอย่างนี้
บางใหญ่บางบอล
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาเนี่ย สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ลูกค้าชั้นดีเลย นี่คุณมาบ้านเดียวกันป่ะฮะมากันหกคนเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ผมครอบครัวเดียวกันครับ
ผมสามคนครับ
นี่คุณคุณเป็นใครคุณเป็นใครกับใคร
เป็นแฟนกันค่ะ
ผมมาครอบครัวครับ
ครับผม
แล้วนี่คือเมีย
ทะลึ่ง
เมียครับ
แล้ว
อันนี้ผัวครับ
แล้วคนนู้น
ลูกชายครับ
ทั้งสองครอบครัวนะครับวันนี้ต้องมาแข่งเกมนะฮะไม่ใช่ปลาลูกดอกไม่ใช่ปลากระป๋องนะฮะแต่เป็นเกมบอกใบ้ทายคำครับ
อ่า
เฮ้ย
ครอบครัวนี้เล่นก่อนนะครับ
เล่นก่อนฮะ
โอเคค่ะ สู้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 
ใครเป็นคนใบ้ครับ
ผมเป็นคนใบ้
อ้าวแล้วคุณ
ผมเป็นคนบ้าครับผมผมอยากให้คุณได้ยิ้ม
Round one.
เริ่มครับ
จังนะ
กลับหัว
ค้างคาว
ไม่โอ้โหยมึงโอ้โหยมือถือผิดด้านนี้กลับหัวเนี่ย
ถือป้ายกลับหัวเริ่มครับ
โอ้ยไอ้ไอ้ที่เองไปประจำอ่ะ
วัด
ไม่ใช่ที่มึงเปิดเมมอ่ะ
ห้างสรรพสินค้า
โอ้ยที่ขึ้นไป
ห้างห้างฮะห้างห้างห้าง
มันมีกระจกมีกระจก มีผู้หญิงนั่งเยอะๆที่ว่าผู้หญิงนั่งเยอะแต่มึงไม่เรียกในในในตู้
หมดเวลาเลยครับผม
ยัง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 
ที่มึงทำอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เออ
อ๋อวันนี้ผมเศร้ามากครับผม
เศร้าร้องไห้
เสียใจฮะ เสียใจมาก
หมดเวลาครับ
โอ้ย
แม่เสียดายครับ
โอ้ยยากครับยากยากยาก
ไม่ยากฮะคำที่เอ่อไอ้นั่นก็คือหมอนวดครับ
ไอ้บอลโคตรจะง่ายเลยข้อเนี้ย พี่ก็ใบ้ว่าที่พี่เนี่ยชอบชวนซักไปเที่ยวอ่ะก็จบแล้ว
เอ้าเดี๋ยวมึงก็บอกไปบ้านพี่หนุ่ย
นี่มึงเห็นเมียกูเป็นอะไรกันเนี่ย มึงเคยไปกันมาเหรอ แล้วให้ตังค์เขาเปล่า
ให้ไปสี่ร้อย
สี่ร้อยโถยบัตรซบ
เอ้ย
เฮ้ย
ทีหลังบอกเป็นเพื่อนพี่ฟรี ไปลุกไป ลุกไปนู่น
Round two.
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คำแรกของคู่ที่สองเริ่มครับ เอาละครับ
เฮ้ย
นึกอ่ะนึกแล้วบอกไป
อะไรที่เมื่อก่อนผมชอบกิน
ยาบ้า
ที่เป็นของกินเป็นของกินแล้วต้องเอาไปลนไฟ
ลนไฟด้วยใช่ไหม
อ่ะ
ยาไอ
เนี่ยโอ้โห ชัดเข้าไปใหญ่เลย ไม่ใช่ที่เป็นกระบอกเป็นกระบอกแล้วเอาไปลนไฟเป็นกระบอกไม้ไปลนไฟ
เร็วครับเร็วครับ
กันป้องกัน
โอ้โห ทุกอันเลย ทุกอันเลย เราไปทำไมทางมอเตอร์เวย์ไปไหน
อ๋อไปเที่ยว
ไป ทางชลบุรีมีอะไรอ่ะ
อ๋อ
หมดเวลาครับ ทำง่ายๆครับข้าวหลามครับ
เออ มึงก็บอกกูเนี่ยไปชลบุรีก็จบแล้วชลบุรีมีอะไรอ่ะ
ชลบุรีมีอะไรเมื่อกี้ที่งัดผมเห็นจะตอบอยู่ว่าเกาะสีชัง
บ้าหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่าข้าวหลามเลย
เริ่มครับ
ก่อนที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องมาเป็น
ฮัลโหล
ไม่ใช่ฮะ ที่ มันจะเป็นร้านอาหารที่เรา ชอบไปคล้องพวงมาลัยครับผม
ศาลพระภูมิ
ไม่ใช่ฮะเอ่อ ก่อนจะเด็กเนี่ย
เอา ฟาวแล้วครับคุณ
ใบ้ง่ายๆคุณก็แค่ใบ้ให้น้ำผึ้งรู้ว่าเมียคุณเคยเป็นอะไรมาก่อน
ตอบครับ
เด็กนั่งดิง
แน่
เอ้าถูกครับเด็กนั่งดิ้ง เป็นเด็กนั่งดิ้งใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ครับผมเขาเป็นแอร์โฮสเตสครับผม
อ้าว
นครชัยแอร์ไลน์ฮะ
ไอ้นั่นรถทัวร์
แคม
พร้อมแล้วคำที่สองของคู่ที่สอง เริ่มครับ
โอ้โห เมื่อก่อนที่แม่เคยเป็นอ่ะ
ก่อนที่แม่เคยเป็น
ไม่ใช่ขนาดนั้น ก่อนหน้านั้นอีกเป็นอะไร
งั้นถูกชัวร์ก่อนนั้นนะแม่เล้า
มาหนัก
โอ้ยเออเออ
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไร
ไปไป
ที่ไอ้นุ้ยมีอยู่แถวเลียบทางด่วน
แล้วพี่ตั๊กจับได้แล้วพี่ตั๊กโกรธใช่ไหมเฮ้ยพี่นุ้ยมี
หมดเวลาครับคำนี้ไม่ต้องตอบครับเก็บเลยครับ เชิญคู่ต่อไปฮะ
ทำไมงั้นอ่ะพี่นุ้ย เล่นต่อไปดิพี่
ไม่ใช่พี่หมดเวลาแล้ว
คุยเคลียร์ได้ทำไมหมดเวลาไวไหม
กูยืนตรงนี้ก็ได้เออ
มันหมดเวลาไวนุ้ย
ไม่ต้องผลักไง
เริ่มครับ เอาแล้ว
เนี่ยพ่อทำอะไรพ่อทำอะไร พ่อทำอะไร
กายภาพบำบัด
บ้าเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอะไรพ่อทำอะไรอยู่เนี่ยพ่อทำอะไร
เฮ้ย ว่ายน้ำ
เออว่ายน้ำคนบ้านนอกเขาชอบไปที่ไหน
ว่ายที่ ในคลอง
เออมีคำว่าคลองมีคำว่าคลองมีคำว่าคลองคลองอะไรที่คนไปเยอะๆคนไปเยอะๆ
คนไปเยอะๆ
เออ
คลองถม
เฮ้ยไปไปย้ายไปแล้วไปไปคลองอะไรคลองอะไรคลองอะไร
คลอง
วันนั้นเมาจัดรู้เป็นยังไง
อ๋อคลองหลอน
โอ้ย เอ้ยยากนักกลับไปเลยกลับบ้านไปเลย
คลองเป็น
อ้าวถูก
เฮ้ย
ถูกครับ
อะไรวะ
ถูกครับคำว่าคลองเปรมครับถูกต้องครับ
ไปเสียเวลาใบ้ตั้งนานนะดัดใบ้ง่าย
ๆว่ายังไง
ดัดก็บอกว่าเนี่ยคลองอะไรที่ดัดไปรับหนูอะ จบแล้ว
ไปรับหนูบ้านนี้ได้รับเครื่องปั่นผลไม้ไปนะครับเพราะฉะนั้น รับไปเลยนะครับเครื่องปั่นผลไม้จากสตาร์เว โอเคครับถ่ายรูปด้วยครับถือถือถือเครื่องปั่นเลยครับ
อะไรเนี่ย สตาร์เวลมันจ่ายอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันจะปั่นผลไม้ได้ยังไงล่ะครับ
อ่ะไอ้ไอ้เด้งผลไม้มาถือให้พี่เขา อ่ะปักลงไปครับ เออปั่นดิ เอาละนี่ละ
โอ้โห
แสดงความตกใจด้วย
ดีใจและนี่คือเครื่องปั่นผลไม้
ขอบใจมากเลย ไปครับ
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด